อ๋อลุงเกษียณแล้วอยู่บ้านเลี้ยงปลาปลูกผักนะครับอ๋อก็เป็นมานานละตั้งแต่รับราชการนั่นแหละพออายุมากขึ้นท้องไส้มันก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะ ก็มีอาการหนักขึ้นตอนถ่ายก็ถ่ายแข็งเป็นหัวกระสุนท้องอืดท้องเฟ้อแน่นถ่ายแล้วมีเลือดปนด้วยผมว่าริดสีดวงมาแน่ผมกลัวนะแต่ก็ไม่ได้อยากเป็นหนัก ก็แทนที่จะได้ใช้ชีวิตวัยเกษียณอย่างสบายใจแต่กลับต้องมานั่งทรมานมันไม่สบายตัวเลยครับรู้สึกอึดอัดแน่นท้องตลอดเวลากินอะไรก็ไม่อร่อยเวลากินก็กินได้นิดเดียวมันแน่นท้องและกินไม่ได้เลย ก็เคยลองใช้สมุนไพรดีท็อกและชงน้ำว่านหางจระเข้น้ำมะขามเปียกและชาสมุนไพรต่างๆมันก็ไม่ค่อยเห็นผลนะบางทีก็ถ่ายเหลวแล้วก็วนๆไปแบบเนี้ยพยายามกินผักกินผลไม้พยายามเดินแต่ก็ทำได้ไม่สม่ำเสมอ อ๋อหลานผมเขาเอาคลิปมาให้ดูเป็นคลิปของเภสัชกร X ที่เขาแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพระบบขับถ่ายเป็นสูตรของเขาเองผมคุ้นชื่อเขาอยู่แล้วเขาอธิบายปัญหาวิธีแก้เข้าใจง่ายดีครับตัว RIDBALANZE เป็นโพกับพรีไบโอติกสูตรที่แก้ปัญหาขับถ่ายโดยเฉพาะแก้ที่ต้นเหตุช่วยให้ขับถ่ายเป็นเวลาอุจจาระนิ่มขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งดีท็อกปลอดภัยต่อผู้สูงอายุด้วยผมเลยตัดสินใจลองหลังจากที่กินดีขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้กินไปกระปุกที่4แล้วเช้า2เย็น2ตามที่เภสัชกร X แนะนำตั้งใจว่าจะสั่งเพิ่มอยู่ตอนนี้ถ่ายนิ่มขึ้นเยอะเวลานั่งถ่ายก็ไม่เจ็บถ่ายคล่องทุกวันสบายตัวรู้สึกท้องไส้ดีขึ้นจริงๆนะกินง่ายกินแล้วไม่รู้สึกทรมานไม่ถ่ายแข็งเกินไม่ถ่ายเหลวเกินรู้สึกโล่งสบายตัวตอนนี้ท้องไม่อืดไม่แน่นท้องแล้วมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาตลอดเวลาอุ่นใจดีครับ อยากจะบอกต่อกับคนที่มีปัญหาเดียวกันกับผมโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากแล้วอย่าปล่อยให้ท้องผูกเป็นเรื่องปกติอย่ารอจนเรื้อรังถ้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบวกกับมีตัวช่วยที่ดีอย่าง RIDBALANZE ตัวนี้มันช่วยได้จริงๆครับ